ภารกิจรักป่วนหัวใจ เขียนโดยชนภัทรภาคเสียงโดยสวนี ตอนที่ 27 นายตำรวจหนุ่มยืนอยู่ริมระเบียงหลังห้องของแฟลตตำรวจ ดวงตาทั้งคู่มองฝ่าความมืดออกไป ดังต้องการมองให้เห็นถึงสิ่งที่เขากำลังตามสืบตามล่ามานานปี มือใหญ่ๆ กดลงไปบนปุ่มเล็กๆของโทรศัพท์มือถือติดต่อถึงใครอีกคน สายวงในของเรารายงานว่า ตอนนี้สจ.ธีระกำลังส่งคนตามสะกดรอยคุณอยู่ เพราะเรื่องการทลายซ่องของมันอย่างที่เราคาดจริงๆด้วย สงสัยว่าเราคงต้องบุกมันก่อนซะแล้วละมั้งคะผู้กำกับ ก่อนที่พวกมันจะล่วงรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเรามากไปกว่านี้ ชนมนัสเอ่ยพลาง มองรูปถ่ายของตนเองในเครื่องแบบตำรวจในมือ ดวงตาคมคู่สวยแน่วนิ่ง ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ การทลายซ่องของทางตำรวจทำให้พวกมันเงียบไปอีกพักหนึ่งเลยล่ะ แต่ผมเชื่อว่าถึงยังไงมันก็ต้องหาทางทำธุรกิจช่องทางอื่นอีกจนได้ ผู้กำกับหมายถึง ธุรกิจค้ายาน่ะเหรอคะ ชนมนัสเอ่ยถาม พลันสมองก็นึกไปถึงภาพของอาจารย์ฤทธีคนนั้น ใช่ อาจารย์ฤทธียอมสารภาพแล้วว่าเขารับยาจากสจ.ธีระ จริงเหรอคะ ชนมนัสแทบไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเอง หญิงสาวเก็บรูปถ่ายลงกับลิ้นชักโต๊ะ ใส่กุญแจแน่นหนา ดังกลัวใครจะมาพบเห็นเข้า ดวงตาเป็นประกายเจิดจ้าขึ้นมา ครับ ผู้กำกับก้องภพยืนยัน และหน้าที่ของคุณก็คือ เข้าถึงตัวของนายโจ้ ลูกชายคนเดียวของสจ.ธีระให้ได้ คำพูดของผู้กำกับก้องภพเป็นเสมือนคำสั่งที่ทำให้คิ้วของหญิงสาวขมวดมุ่น ด้วยกำลังครุ่นคิดว่าควรทำอย่างไรต่อไปดี พยัคฆ์นั่งจิบกาแฟอยู่เงียบๆภายในห้องอาหารของโรงแรม ในสมองยังคงวนเวียนไปถึงหัวข้อการสนทนาระหว่างเขากับผู้เป็นน้องชาย เรื่องของชนมนัสแต่แล้วโทรศัพท์มือถือของเขาก็กรีดเสียงขึ้น ชายหนุ่มตวัดสายตามองหมายเลขโทรศัพท์แปลกปลอมนั้นผ่านขอบถ้วยกาแฟ ก่อนวางถ้วยกาแฟลงกับจานรองแก้ว และหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสายแทน สวัสดีครับ นั่นคุณพยัคฆ์ประธานบริษัทจัดหารักใช่ไหมครับ เหวินลูกสมุนฝ่ายซ้ายของสจ.ธีระติดต่อมายังประธานบริษัทโดยตรงทันที หลังจากได้เบอร์โทรศัพท์มาจากเจิด เลขาหน้าห้องของพยัคฆ์ซึ่งประจำการอยู่ที่เมืองไทย ครับ ไม่ทราบว่าคุณติดต่อมาจากไหน และต้องการบริการอะไรจากทางบริษัทครับ พยัคฆ์เอ่ยถามอย่างสุภาพ ผมเป็นคนสนิทของท่านสจ.ธีระนะครับ พอดีทางเราต้องการจัดงานปาร์ตี้ที่รีสอร์ทส่วนตัวของท่านนะครับ ทางเราต้องการจ้างให้บริษัทของคุณไปจัดเลี้ยงให้ เหวินเอ่ย ช่วงไหนครับ อาทิตย์หน้าเลยได้ไหมครับ ทางเราจะจ่ายเงินค่าแซงคิวลูกค้ารายอื่นๆสำหรับคุณเป็นกรณีพิเศษเลย เหวินหมายมั่นเหลือเกินว่า พยัคฆ์ไม่มีทางปฏิเสธข้อเสนอนั้นอย่างแน่นอน แต่เขาหารู้ไม่ว่าตนเองคิดผิดไปถนัด คงไม่ได้หรอกครับ ถ้าจะจัดเลี้ยงเร็วที่สุดก็เห็นจะเป็นกลางเดือนหน้านะครับ เพราะช่วงนี้คู่บ่าวสาวจองคิวเต็มหมดแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทางบริษัทลัดคิวไม่ได้จริงๆ พยัคฆ์พยายามปฏิเสธด้วยคำพูดที่นุ่มนวลที่สุดแล้ว เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจของอีกฝ่าย ถ้าจะให้รอจนถึงเดือนหน้า ผมคงไม่รอแล้วครับ ขอบคุณ น้ำเสียงของเหวินเข้มจัด เมื่อเอ่ยในประโยคท้าย พยัคฆ์เอนหลังพิงพนักเก้าอี้หลังโต๊ะอาหารด้วยความอ่อนอกอ่อนใจกับบรรดาเศรษฐีเงินหนัก ที่เอาแต่ประโยชน์ของตนเองเป็นใหญ่โดยไม่สนใจลูกค้ารายอื่นๆ ที่จองคิวมาก่อน
ลูกค้าว่ายังไงบ้างครับท่านประธาน
ผู้จัดการฝ่ายการตลาดเอ่ยถามขึ้น เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มวางสายจากลูกค้ารายนั้นไปแล้ว สองมือยังง่วนอยู่กับการเปิดพลิกแฟ้มเอกสาร แผนการตลาดสำหรับวันนี้
คนของท่านสจธีระโทรมา ขอให้เราจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ที่รีสอร์ทส่วนตัวนะ แล้วก็ขอเลื่อนคิวมาอาทิตย์หน้า แต่ผมปฏิเสธไปแล้วล่ะ เพราะเราก็มีคิวงานแต่งงานของลูกค้ารายหนึ่งรออยู่แล้ว นี่ท่านประธานไปปฏิเสธการจัดงานเลี้ยงของท่านสจธีระเลยเหรอครับ
น้ำเสียงของผู้จัดการฝ่ายการตลาดสูงขึ้นทันที ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเกรงกลัวอะไรสักอย่าง
ใช่
พยัคฆ์ตอบสั้นๆ
ท่านประธานรู้ไหมครับว่าสจธีระน่ะเป็นคนร้ายกาจมากแค่ไหน เบื้องหน้าเป็นนักการเมืองตรงฉินก็จริง แต่เบื้องหลังน่ะดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายทุกประเภทเลยนะครับท่าน นี่ท่านประธานแน่ใจนะครับว่าเราจะไม่เดือดร้อนเพราะไม่รับงานของท่านสจธีระนะครับ
ดวงตาของผู้จัดการฝ่ายการตลาดฉายแววกังวลขึ้นมา
คงไม่หรอก คุณก็รู้ว่าเราคงเลื่อนงานแต่งงานของลูกค้าออกไปไม่ได้ เพราะจะทำให้ลูกค้ารายอื่นๆลดความน่าเชื่อถือในบริษัทของเราไปด้วย ครับท่านประธาน อันนี้ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ ว่าเราต้องลงทุนในระยะยาวแบบซื้อใจลูกค้า
ผู้จัดการฝ่ายการตลาดค้อมศีรษะน้อย
ผมขอบคุณมากนะครับที่คุณเข้าใจผม ผมรับรองว่าเราจะไม่เดือดร้อน
ๆพยัคฆ์รับประกันด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ดวงตาคมเข้มทอประกายเด็ดเดี่ยว ไม่ยอมก้มหัวให้กับคนนอกกฎหมายเช่นสจธีระเด็ดขาด สจธีระเม้มริมฝีปากแน่น คิ้วลู่ ดวงตาคล้ายมีประกายเพลิงลุกโพลงอยู่ภายใน มือหนึ่งบีบแก้วไวน์ทรงสูงนั้น ปานจะให้มันแหลกลานคามือเขากระนั้น หลังได้รับรายงานจากสมุนฝ่ายซ้าย ถึงการกล้าปฏิเสธอิทธิพลของเขา นานเพียงใดแล้วที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธอิทธิพลของเขา นับตั้งแต่การตายของสองสามีภรรยาเจ้าของธุรกิจค้าอัญมณีเมื่อหลายปีก่อน แม้แต่กฎหมายก็ทำอะไรเขาไม่ได้
มันอวดดีเหมือนพ่อกับแม่มันไม่มีผิด
สจธีระเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน
จะเอายังไงดีครับนาย
เหวินถามขึ้น
ส่งคนไปสั่งสอนน้องชายของมันสักหน่อยสิ ให้มันรู้ซะบ้างว่า การปฏิเสธไม่รับงานของสจธีระ มันจะได้รับบทเรียนยังไง และที่สำคัญ จะได้แก้แค้นให้ลูกชายของฉันด้วย
น้ำเสียงของสจธีระในยามนี้เต็มไปด้วยความเหี้ยมเกรียมนัก เขาไม่สนอีกต่อไปแล้วว่าการกระทำของตนเองจะเป็นการรังแกเด็กหรือไม่
นี่ป้าจะจัดการมันแทนฉันแล้วใช่หรือเปล่า
โจ้ถามขึ้น ขณะก้าวอาดๆเข้ามาในบ้าน และได้ยินคำพูดของผู้เป็นพ่อเข้าพอดี
ใช่ เพราะแกมันไม่ได้เรื่องเองนี่หว่า
แม้แต่หน้ากวนๆหัวเกรียนๆของลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ก็มิอาจทำให้สจธีระอารมณ์เย็นลงได้เลย
โธ่ป้าก็รู้ว่ามันมีบอดี้การ์ดเก่งจะตาย ถ้าไม่มีมันป่านนี้ไอ้สิงโตได้กลายเป็นไอ้ลูกหมาไปแล้วล่ะ
โจ้คุยโวอีกตามเคย ดวงตาทอประกายแห่งความชั่ว อันถูกปลูกฝังมาเป็นทอดๆตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ
แกอยู่เฉยๆน่ะดีแล้ว เดี๋ยวป้าจัดการเอง
สจธีระเอ่ยอะไรบางอย่าง ทำให้เจ้าพ่ออย่างเขานึกไปถึงการส่งมือมืดไปสังหารประมุขและรองประมุขของครอบครัวนี้ เพียงเพราะความไม่พอใจที่ประมุขของครอบครัวนี้ไม่ยอมขายสัมปทานการขุดพลอยในจังหวัดกาญจนบุรีให้แก่เขา จะเรียกว่าฆ่าตัดตอนจากการถูกขัดแข้งขัดขาก็คงไม่ผิดนัก
ฉันน่าจะฆ่าพวกแกล้างโคตรเสียตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนแล้ว พวกแกจะได้ไม่ต้องมาเป็นเสี้ยนหนามตำเท้าฉันอยู่
คำพูดนั้นของสจธีระสะดุดหูของโจ้นัก พร้อมกับคำถามหนึ่งผุดพรายขึ้นในใจของโจ้ ที่ผ่านมาผู้เป็นพ่อของเขามีความแค้นอะไรกับครอบครัวของพรันด้วยอย่างนั้นหรือ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดดูยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยพลังเมื่อนักเรียนจากโรงเรียนประสิทธิ์ปัญญาในทุกระดับชั้นต่างให้ความร่วมมือด้วยการร่วมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดไปตามทุกตรอกซอกซอยทั่วทั้งชุมชน นักเรียนทุกระดับชั้นต่างสวมชุดนักเรียนเดินไปตามถนน แม้แสงแดดจะร้อนแรงมากเพียงใด แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงพลังของนักเรียนทุกระดับชั้นเลยแม้แต่น้อย คุณก็สามารถสร้างเกราะป้องกันภัยจากยาเสพติดให้แก่บุตรหลานของคุณได้ ด้วยการสร้างความรักความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในครอบครัว
ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม
หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียทั้งเวลาและอนาคต
รักในหลวง ห่วงลูกหลาน ร่วมกันต้านยาเสพติด ยาเสพติด ไม่ใช่ยาวิตามิน อย่ากิน อย่าขาย อย่าเสพ
รักเพื่อน รักครอบครัว อย่ามัวติดยา
ยาเสพติดมีพิษร้ายทำลายชาติ
คำขวัญต่างๆถูกเขียนเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินบ้างแดงบ้างบนแผ่นป้ายผ้าสีขาว และการประกาศเชิญชวนที่ดังตลอดระยะเวลาที่นักเรียนในทุกระดับชั้นก้าวเดินไป
ยาเสพติดออกไปออกไป
เสียงของพรันดังจากโทรโข่งแข่งกับแสงอาทิตย์ยามบ่ายตามมาด้วยเสียงของนักเรียนทุกระดับชั้นในคำท้ายๆของประโยค
เราจะไม่ยอมทำลายชาติของเราด้วยยาเสพติดใช่ไหม
ใช่
เราจะยอมให้ยาเสพติดมาทำลายครอบครัวทำลายอนาคตของเราไหม
ไม่ เราไม่ยอมเราไม่ยอมเราไม่ยอม
ยาเสพติดออกไปออกไป
เสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของนักเรียนทุกคน แม้ว่าการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดจะเสร็จสิ้นลงไปในเย็นวันนั้นแล้วก็ตาม บนท้องถนนในเย็นวันนี้ยังคงคลาคล่ำไปด้วยรถราไม่ต่างจากทุกวัน จนชนมนัสอดคิดไม่ได้เลยว่าคนไทยเอาเงินดาวเงินเดือนมาจากไหนมาซื้อรถได้มากมายถึงเพียงนี้ ทั้งที่คนไทยเกือบค่อนประเทศใช่ว่าจะร่ำรวยอะไร วันนี้เหนื่อยไหมนายสิงโต ชนมนัสเอ่ยถาม ขณะกำลังทำหน้าที่คนขับรถพาพรันกับพริมไปรับพยัคฆ์ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
นิดหน่อยครับครูนัทแต่สนุกเป็นบ้าเลยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการทำอะไรเพื่อคนอื่นเพื่อสังคมมันมีความสุขแบบนี้นี่เองจริงไหมพริม
หนุ่มน้อยไม่พูดเปล่ากลับหันมาสบดวงตากลมโตสุกใสของพริมด้วยแววตาเป็นประกายลึกล้ำจริงค่ะอาจารย์อันที่จริงนักเรียนโรงเรียนเรามารวมพลังกันแบบนี้ก็เป็นอะไรที่มีพลังมากเลยนะคะ พริมเอ่ยรอยยิ้มเต็มใบหน้า จ้า ชนมนัสตอบรับสั้นๆ สายตายังคงจับจ้องไปยังท้องถนนเบื้องหน้า ทว่าสัญชาตญาณของความเป็นบอดี้การ์ดบอกให้รู้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเชื่องช้า เมื่อดวงตาคมคู่สวยไปปะทะเข้ากับรถยนต์สีขาวคันหนึ่ง ซึ่งพยายามขับตามรถของพรันมาตั้งแต่ชนมนัสเลี้ยวรถออกมาจากหน้าโรงเรียนแล้วทว่าหญิงสาวกลับยังคงปิดปากเงียบ โดยไม่แน่ใจว่าควรเล่าให้ผู้โดยสารทั้งสองฟังหรือไม่
ทำไมครูนัทขับรถเร็วจังครับ
พรันเอ่ยถามเมื่อสังเกตเห็นเข็มไมล์ที่พุ่งขึ้นมาเกินความเร็วในระดับปกติที่เขาเคยขับ หรือแม้แต่ความเร็วที่ชนมนัสมักจะใช้ก็ตาม ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ครูก็แค่รีบไปเดี๋ยวคุณเสือรอนานบ่นแย่เลย ชนมนัสบทโดยที่ผู้โดยสารทั้งสองอ่านความในจากแววตาสงบนิ่งคู่นั้นไม่ออกเลย
ที่ครูรีบไปเนี่ยเพราะคิดถึงพี่เสือใช่ไหมล่ะผมรู้หรอกนะ
พารันเข้าใจเรื่องราวไปในอีกความหมายหนึ่ง เด็กหนุ่มเย้าก่อนจะหัวเราะอย่างอารมณ์ดี คงใช่มั้ง ชนมนัสตอบ ไม่ได้เขินอายในสิ่งที่พรันกำลังเย้าแย่ หากแต่กำลังเตรียมตัวรับมือกับอันตรายจากรถซึ่งกำลังตามมาต่างหากเล่า
ในวันนั้นฉันทำให้เธอเจ็บปวด ฝากรอยลึก เกินใจจะลบเลือน ใจเธอแหลกสลายลงไปต้นเหตุก็คือฉัน เธอคงอยากถามกันทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ ในวันที่ฉันกล้าพอ ต่อให้ต้องสูญเสียอะไร ขอแลกด้วยลมหายใจ และชีวิตที่ฉันมี จะขอชดใช้ทุกหยดน้ำตาของเธอ ด้วยหัวใจดวงนี้ ขอให้ฉันเป็นคนสุดท้ายในใจเธอได้ไหม ต่อให้เส้นทางยาวไกล แค่ไหนฉันพร้อมจะเสี่ยงจะกอดความผิดนี้ไว้แม้ไม่มีคำว่าอภัยเพียงเพื่อหัวใจดวงนั้น ของเธอได้เจอรอยยิ้ม อีกครั้ง ไม่หวังว่าเธอจะให้อภัยแค่ขอได้ยืนเคียงใกล้ แม้โลกนี้ต้องพังลงไป ฉันก็ยอมเพื่อเธอเพียงคนเดียว